สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับกลับมาเจอกับดุ๋ยอีกแล้วนะครับวันนี้เนี่ยเรามาเจอกันแบบหน้าสดตั้งแต่เปิดคลิปเลยนะครับเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยเบื่อกับคลิปแต่งหน้าดุ๋ยแล้วนะดุ๋ยเลยขอสลับเป็นคลิปบำรุงผิวบ้างนะฮะซึ่งวันนี้เนี่ยดุ๋ยเอาใจน้องๆนักศึกษานักเรียนนะฮะโดยที่ผลิตภัณฑ์ของดุ๋ยที่ดุ๋ยเลือกมาใช้ในวันนี้นะครับดุ๋ยใช้เป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้มาจาก เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับซึ่งหาง่ายและก็ราคาถูกแน่นอนครับถ้าเพื่อนๆอยากรู้ว่าทำยังไงเดี๋ยวก็ไปดูกันเลยครับผม การบำรุงผิวของเราในวันนี้นะครับเป็นการมาร์คหน้านะฮะซึ่งดุ๋ยขอตั้งชื่อสูตรมาร์คหน้าสูตรนี้ว่าสูตรมาร์คหน้าเซเว่น by ดุ๋ยดุ๋ยนะครับเออเก๋ไหมเก๋ไหมโอเคเรามาดูที่อุปกรณ์กันเลยนะฮะเอ้ยไม่ใช่อุปกรณ์ดิเรามาดูที่ส่วนผสมกันเลยนะครับตัวแรกนะครับก็จะเป็นตัวนี้นะครับตัวนี้เลย น้ำผึ้งนะครับจาก สวนจิรดาซื้อได้ที่เซเว่นราคาสี่สิบบาทนะครับ ตัวต่อไปที่ขาดไม่ได้เลยคือโยเกิร์ตนะฮะอันนี้ดุ๋ยใช้ของดัชชี่นะ ก็ตัวนี้ราคาสิบห้าบาทนะครับและตัวสุดท้ายนะครับเป็นตัวนี้เลยครับน้ำแร่นะครับจาก เซเว่น อีเลฟเว่น นะฮะ ทำไมดุ๋ยถึงเอาน้ำแร่ตัวนี้มาใช่ไหมจริงๆดุ๋ยไม่ได้อยากได้น้ำมันนะดุ๋ยอยากได้เป็นชาเขียวที่เขาให้มาซึ่งตัวนี้เนี่ยน้ำแร่ตัวนี้เนี่ยเขาจะแถมตัวชาเขียวมาให้ด้วยจริงๆมันคือการแบบผสมกันอย่างเงี้ยแล้วก็เขย่าเขย่ามันก็จะได้เป็นชาเขียวชาเขียวที่ให้มาในเนี้ยเนี่ยคือมันเป็นชาเขียวที่เขาบอกว่ามันแบบ import มาจากญี่ปุ่นอะไรเงี้ยแล้วมันเป็นชาเขียวที่มันไม่ได้ผสมนมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะได้ชาเขียวที่เป็นชาเขียวจริงๆนะครับผม ตัวนี้เนี่ยราคาสิบห้าบาทนะครับโอเคเรามาเริ่มกันเลยนะครับดุ๋ยก็จะแกะไอตัวชาเขียวนี้ก่อนนะ เนี่ยน้ำนี้เราก็สามารถเอาไปกินได้ต่อกินน้ำเยอะๆจะได้หน้าใสๆในส่วนของชาเขียวก็จะมาเป็นซองแบบนี้นะครับซึ่งดุ๋ยแนะนำว่าหนึ่งซองเนี่ยถ้าใช้กับใบหน้าอย่างเดียวเราสามารถใช้ได้สองครั้งนะครับให้แบ่ง ก็ฉีกชาเขียวเลย ใส่ลงไปในแก้วนะครับ ต้องเยอะมากนะสักครึ่งซองนะครับอย่างนี้ใส่ในแก้วจากนั้นนะครับดุ๋ยจะใช้น้ำผึ้งนะครับบีบลงไปประมาณหนึ่งช้อนชานะครับผม จริงๆมันกะกะเอาได้เลยนะว่าอยากอยากได้ประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ย ก็กะเอา แล้วก็ใช้โยเกิร์ตนะครับแต่โยเกิร์ตเนี่ยอย่าลืมว่าเราต้องใช้รสธรรมชาตินะไม่เอารสแบบมะพร้าวสตรอเบอรี่อะไรอย่างงี้ไม่ได้นะครับให้ใช้รสธรรมชาติที่ดุ๋ยเลือกโยเกิร์ตเจ้าตัวเนี้ยเพราะว่ามันเขียนว่าแบบ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ fat free อ่ะ คือนอกจากเราจะมามาร์กหน้าแล้วเรายังเอามากินต่อได้ไง อืมแล้วก็ไม่อ้วนด้วยใส่ลงไปประมาณสองช้อนชานะครับ อย่างนี้แล้วก็ mix ให้เข้ากันนะครับ สัดส่วนเนี่ยเราสามารถเติมได้นะครับแล้วแต่เราชอบเลยอย่างเช่นว่าเราอยากใส่น้ำผึ้งมากกว่าผงชาเขียวหรือใส่โยเกิร์ตมากกว่าแล้วแต่เราเลยนะฮะเพราะในแต่ละตัวเนี่ยมันก็มี คุณประโยชน์ที่แตกต่างกันนะครับอ่าเดี๋ยวเรามามาร์กหน้าก่อนแล้วเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่าทำไมดุ๋ยถึงเลือกส่วนผสมสามอย่างนี้นะครับ อ่ะ พอเรา mix กันได้เสร็จมันก็จะออกมาเป็นสีเขียวๆเป็นน้ำๆแบบนี้นะครับ เราก็เอามามาร์คหน้าได้เลยนะครับก็ป้ายเจ้าตัวนี้ลงไปเลยนะครับบนหน้าเลย คือ feeling มันก็จะเย็นๆแล้วแบบหอมมาก จริงๆหอมกลิ่นน้ำผึ้งแล้วก็แบบกลิ่นชาเขียวอะไรเงี้ย หอมมากน่ากินมาก ทุกอย่างมันมีประโยชน์หมดเลยนะอย่างแรกอย่างเช่นชาเขียวเนี่ยเจ้าตัวชาเขียวเนี่ยมันมีสารต้านอนุมูลอิสระคือ antioxidant นะครับมันก็จะช่วยเรื่องแบบ การแบบว่าดีท็อกซ์ผิวต่างๆนะฮะถ้าทำให้ผิวพรรณเราเนี่ยดูแบบว่าเต่งตึงนะฮะส่วนโยเกิร์ตเนี่ยนอกจากที่เราจะกินแล้วมันจะดีต่อสุขภาพแล้วเนี่ย การที่เอามามาสบนผิวเนี่ยมันช่วยขจัดสิ่งสกปรกด้วยนะ แล้วก็น้ำผึ้งอย่างที่รู้กันอยู่แล้วนะครับเจ้าตัวน้ำผึ้งเนี่ยมันก็มีข้อดีหลายๆอย่างทำให้ผิวชุ่มชื่นนะฮะลดการระคายเคืองของผิวแล้วก็ทำให้ผิวหน้าเราดูกระจ่างใสขึ้นซึ่งสามตัวนี้มาบวกกันเนี่ยหรือว่ามันดีมากๆเลยนะ ตัวชาเขียวกับน้ำผึ้งเนี่ยมันช่วยเรื่องของการเกิดสิวได้ด้วยนะคือมันลดการอักเสบของสิวได้ด้วยอ่ะอืม เพราะฉะนั้นสูตรนี้คนที่เป็นสิวก็สามารถใช้ได้นะครับอย่าสนใจกับทรงผมนะทุกคนวันนี้คือเรามาแบบ ธรรมชาติ ระหว่างนี้เราก็จะจัดการกับโยเกิร์ตถ้วยนี้ให้หมดนะ กินโยเกิร์ตไปดูคลิปแต่งหน้าไปแบบหนึ่งวิดีโอก็ ครบเวลาแล้ว นี่ก็ผ่านมา สิบห้า นาทีแล้วนะครับ คือเนื้อมาสเนี่ยมันจะรู้สึกแบบถึงความเริ่มแบบเริ่มแห้งนะฮะ ห้ามปล่อยทิ้งไว้จนมันแห้งมากๆจนมันตึงนะ คือทิ้งไว้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีพอนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะไปล้างหน้าออกแล้วเดี๋ยวจะกลับมาดูกันครับผม แล้วนี่หลุยก็ได้ไปล้างหน้ามาแล้วนะครับ หน้ายังเปียกอยู่เลย ขอเช็ดหน้านิดนึงนะครับนึง ความรู้สึกคือแบบดีมากตอนนี้ผิวแบบนุ่มมาก แล้วก็รู้สึกว่าพวกแบบผดผื่นอะดูจะชอบเป็นผดเวลาแบบร้อนอะไรอย่างเงี้ย มันมันก็ดีขึ้นนะ แล้วแบบหน้านุ่มมากเลยอะหน้านุ่มมากเลย ดูดิ มีเงินแค่ เจ็ดสิบ บาทเนี่ยเราก็สามารถมีผิวหน้าที่ดีได้นะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืมไปลองทำตามกันดูนะครับวันหลังเนี่ยดุยไปเจออะไรดีๆ หรือว่าเทคนิคดีๆเดี๋ยวจะมาแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกนะครับ วันนี้ดุยขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย อย่าลืมไปลองทำตามกันดูนะ